ครับต้องต้องเข้า หลังบ้านนี้
เออ ไม่ไม่งั้นมันรับสองคนได้ป่ะผมก็ได้ไป
ไม่ safety
ทีนี้ก็ไม่ต้องรอชุดใหญ่แล้ว
ไม่ได้พี่
อ่าโอเคเคลียร์พร้อมไปมาเดี๋ยวผม
เดี๋ยวไปตามไปเองก็ได้ ล้างรถเขาด้วย ล้างรถข้างหลังเอง
ผมมาไปไปถามในบ้านนี่แล้วคือเรียกไม่มีใครอยู่ ถ้ามีคนอยู่จะให้เขาปีนรั้ว
ข้ามฝั่งนู้นก็ได้ ไปต้องไป เฮ้ยเจน เจนมาเจน เจนไม่เห็น
ระวังมือระวังมือ กอดไว้นะกอดไว้นะ
เอาเอาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
สวยสวย ไว้
ไม่ได้ไป
สวยสวยสวย อ่าโอเคสวยครับขอบคุณมากครับ ครับ
ติดอยู่นานไหมติดอยู่นานไหมน่ะ
สองสามชั่วโมงแล้ว
ฮะ
ใช่ครับ
สองสามชั่วโมง
ประมาณ
สามชั่วโมง
ตั้งแต่หัวค่ำ
ใช่ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วครับ
เน็ตตกเข้าห้องเลย
ทำอะไรอยู่เอารถเข้าไปเก็บเหรอ
ผมกลับมาจาก เอ็ม อาร์ ที ครับกำลังจะมาเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วก็เห็นลมลมมันแรงก็เลยจอดรอก่อนแล้วสักพักหนึ่งเสาไฟก็เลยหล่นมาครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า โค้มเลยเหรอต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ใช่ ตรงที่ผมยืนเลยอะครับ
โอ้โห
แต่ผมก็วิ่งวิ่งมาหลบตรงนี้ก่อน
ไอ้ที่เราไม่ข้ามมาเรากลัวไฟ
ใช่ผมไม่รู้ว่าไฟรั่วหรือเปล่า
โอ้โห ติดอยู่สามชั่วโมง
ใช่
โอ้โหโอเคโอเคครับ